คัดมาให้แล้วครับ Toyota Camry นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหม่นะฮะเปิดใหม่ครับเซตยนต์สุวินทวงศ์มีรถให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันนะฮะสำหรับตัว Camry วันนี้คัดให้เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับดอกเบี้ยพิเศษนะฮะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ครับฟังไม่ผิดนะฮะใครที่มองหา Camry ไว้ใช้งานสักคันนะฮะที่เพชรยนต์บอกเลยตอบโจทย์แคมเปญดีดอกเบี้ยดีนะครับและที่สำคัญตรวจเช็ครถศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรยนต์รถมือสองนะฮะวันนี้ครับพิเศษมากๆเป็นวันเสาร์นะฮะที่ สามสิบ ครับพี่สิ้นเดือนแล้วนะครับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะฮะสะดวกก็เข้ามาดูรถนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตพวกตัวที่เป็น Camry นะฮะจอดอยู่ตรงนี้น่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ คันเลยนะครับจะอัปเดตโซนพร้อมขายนะก็คือสมมุติว่าใครอยากได้รถวันพรุ่งนี้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์สามชั่วโมงรู้ผลรับรถกลับบ้านได้ทันทีที่นี่ครับบอกเลยว่ารถสวยๆทั้งนั้นและโซนนี้คือรถที่เราชำอ่าที่เราชงเสร็จเรียบร้อยครับจะพามารับชมในโซนของพวกที่รถชงเสร็จสามารถขับออกไปได้เลยซื้อทรงซื้อสดครับก็สามารถขับออกไปได้นะฮะเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ครับเปลี่ยนในเรื่องของเช็คช่วงล่างให้จากศูนย์ไทยพัฒน์แบบนี้นะครับเราทำให้เลยนะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก่อนรับรถครับมาตรฐานไทยพัฒน์นะฮะทุกคันแน่นอนสนใจคันไหนสามารถเข้ามาเลือกชมได้ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะฮะหรือจะเป็น สองจุดห้า ตัวสปอร์ตนะครับหรือจะเป็นไฮบริดพรีเมียมฮะตัวนี้ท็อปสุดเลยนะครับแล้วก็ สองจุดห้า จี คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะที่ท่านใดที่อยากไว้ที่อยากได้รับรถอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันและสภาพเกรดดีเยี่ยมแบบนี้เพชรยนต์บอกเลยว่าจบแน่นอนและวันนี้อัปเดต Camry ทั้งหมดสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะสภาพสวยๆทั้งนั้นนะครับนะฮะอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีครับผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota ฮะโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตแนะนำคันแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota Camry นะฮะรุ่น Hybrid นะครับเป็นตัวท็อป อ่ะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสองสีขาวมุกคันนี้นำเสนอเลยทะเบียน หกสามหกเจ็ด นะครับเลขไมล์แสนสองนะสำหรับคันนี้ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหรือใครอยากผ่อนสูงสุดนะฮะเฉพาะเดือนนี้นะโปรเฉพาะเดือนนี้ สาม จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ สนใจเข้ามาดูรถได้นะฮะนี่คันนี้เป็นตัวอ่า Toyota Camry ครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ครับนะฮะและได้สลงสลูปครับ Toyota Safety Sense มีมาให้ครบเซตครับโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ที่สำคัญได้เป็นสีขาวแบบนี้ สวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน อยากได้คันนี้มาใช้งานฮะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน บาท ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ โทรมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า สภาพสวยแบบนี้ครับ ผมมีตรวจเช็คให้นะฮะตรวจเช็ครถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการและขึ้นนะฮะขึ้นมาตรฐานไทยพัฒน์ให้ด้วยนะครับ ใครอยากได้รถไปใช้งานสักคันนะฮะรีบติดต่อสอบถามผมเข้ามานะครับ ในส่วนของคันที่สองครับ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่เช่นเดียวกันชงเสร็จเรียบร้อยครับ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ Camry สองจุดศูนย์ จี ไมล์ แปดหมื่น ปี สิบเก้า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆนะฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆ พี่ได้ Camry สองจุดศูนย์ ไปใช้งานนะฮะ รถ D segment รถสไตล์ผู้บริหาร ทะเบียน สี่หกเก้าหนึ่ง ปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า นะฮะ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ รีบติดต่อหาผมนะ ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ทะเบียน สี่หกเก้าหนึ่ง นะฮะ สวยพร้อมใช้งานนะฮะ รถหนึ่งคันที่จะเอาไปใช้งานเนี่ย ผมว่าซื้อกับเพชรยนต์ยังไงก็ตอบโจทย์ครับพี่นะครับ เพราะว่านะครับเพชรยนต์ดูแลให้ทั้งหมดนะฮะ ตรวจศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ด้วย ยางเยิงครับ ถ้าต่ำปี ยี่สิบสอง ผมเปลี่ยนให้ แบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวเช็ค ซี ซี แบตเตอรี่ให้ด้วย รวมถึงนะฮะ ถ้าเกิดเลย สอง ปีนะ ผมเปลี่ยนให้ทันทีนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานสักคันนะฮะ รีบติดต่อมา คันนี้ครับ เป็นตัวรองท็อปนะฮะ เป็นตัว Camry Hybrid นะครับ ตัวรองนะ จะไม่มีเรดาร์นะสำหรับตรงนี้นะครับ จะไม่มีเรดาร์ แต่เป็น Toyota แล้วก็โลโก้ Hybrid สีฟ้าชัดเจนอยู่แล้ว ทะเบียน หกหกเจ็ดเก้า ครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เลขไมล์แสนสาม ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ได้เป็นสีขาวมุกครับ ได้เป็นตัวรองท็อปอีกหนึ่งคัน นำเสนอเลย ตัวนี้มีกันสาดมาให้แล้ว มีซันรูฟให้เสร็จสรรพเรียบร้อย รถพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะ ถ้าพี่อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ รีบติดต่อหาผมนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ จุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดครับ ได้เป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ แบบนี้ รถสวยพร้อมใช้งานมากๆ สีขาวมุกนะฮะ มีซันรูฟมาให้ ผ่านไปสามคันเนี่ย มีแต่คันสวยๆเลย สังเกตดูนะครับ ใครที่กำลังมองหานะฮะ แคมเปญเด็ดๆนะฮะ มาที่เพชรยนต์ครับ เพชรยนต์มีแคมเพชรเพชรยนต์มีแคมเปญเปิดสาขาใหม่ เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะฮะ รับไปเลยครับ ของแถมเยอะมาก เยอะกว่านะฮะ โซนแถวนี้แน่นอน ถ้าใครอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันมาได้เลยนะครับ คันถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ จี สีดำ ราคา เจ็ดหนึ่งเก้า นะฮะ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ทะเบียน เจ็ดสี่ศูนย์สอง นะ ปี ยี่สิบ ครับ ไมล์ หนึ่งแสนกิโล ไมล์หนึ่งแสนปี ยี่สิบ ครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ได้เป็นสีดำ สีขาวแล้วเราก็มีสีดำเราก็มี สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี ยี่สิบ พร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน ตัวนี้สวยนะครับ สภาพสวยมาก ใครที่ชอบความดุดัน ชอบสีดำแบบนี้รีบเข้ามารับชมนะฮะ ตัวนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมาแล้วนะครับ ใครสนใจนะฮะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะ สีดำแบบนี้ภายในสีดำนะครับ ออปชั่นจัดเต็มโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ อ่า แล้วก็ช่วงล่าง Double Wishbone นะฮะ มีในเรื่องของ Cruise Control Control มีมาให้ครบเซตนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมใช้เหมือนกัน ใครที่ชอบเบนซินล้วนผมแนะนำเลยนะครับ สองจุดศูนย์ G มีสีขาวกับสีดำเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็มีตรวจเช็ครถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมานะครับ ตัวท็อปอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ได้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีออกแบบคล้ายๆกับกาไฟคล้ายมันเป็นสีน้ำตาลนะฮะ เป็นสีน้ำตาล มีเรดาร์แล้วนะครับ เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมครับ ภายในได้เป็นสีเบจครับ ทะเบียนนะฮะ ห้าสามสองห้า ครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสามนะตัวนี้นะครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พี่ได้คันนี้ไปใช้งาน สนใจคันนี้นะครับ เข้ามาดูรถได้นะ ได้เป็นตัวเรดาร์มาให้ครบเรียบร้อยครับ ได้เป็นตัวท็อปนะฮะ มีสลงสลูปให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ถ้าเป็นตัวท็อปนะ ผมชอบตรงไหนรู้ไหมนี่ฮะ มันจะมีในเรื่องของตัวที่เป็นตัว touch screen อยู่ด้านในนะครับ ตรงนั้นมันจะเป็นที่ touch screen นะ เห็นไหมฮะ สีดำๆเนี่ยฮะ touch screen ตัวนี้ touch ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ร้อนหรือหนาวหรืออะไรสักอย่างนะ อยากปรับแอร์ อยากปรับเสียง เปรียบปรับวิทยุได้หมดเลย ปรับจากด้านหลังได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครสนใจรีบทักมาดูนะนะครับ คันถัดมาครับ สองจุดห้า ตัวสปอร์ตครับพี่ สังเกตดูนะ สปอร์ตเนี่ย ตัวสปอร์ตจะเป็นตรงเนี้ยครับ กระจังหน้าสีดำๆตรงเนี้ย มันจะเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นตัวปีสองปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีออกสีเทาๆนิดนึง แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตจะเป็นสีดำแบบนี้ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุก รถสวยพร้อมใช้งาน ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนเช่นเดียวกันนะครับ ไฟตัดมงตัดหมอกมีให้ครบเซต แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ สองจุดห้า สปอร์ตนะฮะ ปี ยี่สิบเอ็ด ครับ ไมล์แสนสาม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายนะฮะ ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายนะฮะ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูได้นะ ตัวนี้สีได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ครับ สนใจเข้ามาดูนะ คันถัดมาครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า สปอร์ตครับพี่ อ๋อขออภัย สองจุดห้า จี นะฮะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายอีกหนึ่งคัน คันนี้สภาพสวยนะครับ เลขไมล์แสนสองฮะ ปี สองพันสิบเก้า พี่ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ ได้เป็นตัวท็อปนะฮะ ของเครื่องยนต์เบนซินนะ ตัวนี้ สอง สองจุดห้า รุ่น G ปี สิบเก้าซันรูฟมีมาให้แล้วนะครับ สีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายอีกหนึ่งคันครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับ รอบคันมีเซ็นเซอร์ให้ เหลี่ยมสันคมไม่มีบุบครับ และโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะฮะ ช่วงล่าง Double Wishbone สังเกตดูล้อแม็กครับพี่ แม็กจะแตกต่างกันนะ แม็กแตกต่างกัน ตัวนี้มันจะดูแบบซี่มันเยอะกว่านะครับ ใครที่อยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะ คันนี้มันคือตัวท็อป สองจุดห้า นะครับ ท่อคู่มาให้แล้วนะฮะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย เป็นเบนซินล้วนนะครับ สนใจคันนี้ทักเข้ามาหาผมได้เลย คันถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเหมือนกัน เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ สังเกตดูนะฮะ ตัวนี้ถ้าเป็นพรีเมียมตรงเนี้ยมันจะเป็นเรดาร์มาให้แล้วนะ มันไม่ใช่โลโก้ธรรมดานะครับ มันจะเป็น arm เรดาร์มานะครับ และราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนสามสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายซันรูฟมีมาให้ Toyota Safety Sense มีมาให้ โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ คันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะฮะ และจุดสำคัญเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำจุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดกับตัวรถไม่อ้าโป่งซุ้มล้อสวยครับ เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มซันรูฟมีมาให้แล้วนะฮะ อันนี้คือท็อปสุดนะครับ คันถัดมาครับเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Sport ครับ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวปี ยี่สิบสอง ไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะฮะ ได้เป็นตัวสปอร์ตปี ยี่สิบสอง นะฮะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน นะฮะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า แรงม้าบอกเลยว่าแรงเอาเรื่องครับ สองร้อย กว่านะฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ปีใหม่ด้วยนะ ได้ปี ยี่สิบสอง นะฮะ ใครสนใจนะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน สภาพสวยครับ ภายในเนาะ ตัวนี้มันจะแตกต่างจากตัวที่มันเป็นไฮบริดนิดนึงนะครับ มันจะไม่มีในเรื่องของ Toyota Safety Sense แต่ภายในก็เป็นสีดำเงาๆแบบนี้มาให้แล้ว พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction สภาพครบครบนะฮะ คันนี้จบได้นะ ตัวนี้จบได้เลยนะฮะ ทะเบียน สี่สามห้าเจ็ด ทะเบียนสวยนะครับ ใครสนใจสีขาวคันนี้ติดต่อหาผมได้ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยสภาพสวยใหม่กริบนะฮะ คันสุดท้ายพี่ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับ เลขไมล์แสนห้าฮะปี สิบเก้า แต่ราคาดีราคา แปดแสนอ่าราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน พี่ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ทะเบียน ห้าหกศูนย์เก้า นะฮะ คันนี้สวยเลยนะครับ เลขไมล์ก็กับราคาก็สมเหตุสมผล ราคาค่อนข้างดี ปีก็ปี สิบเก้า ด้วยนะครับ ได้เป็นสีดำแบบนี้ มาดูออปชั่นภายในนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มนะครับ นี่เปิดมานะครับ ฟิล์มประหลอดด้วย เห็นไหม cruise control มีมาให้ครบเหมือนกันนะ แล้ว push start มีมานะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ รุ่น G น่าใช้ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ฮะ สนใจรีบติดต่อมาครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าแคมเปญเด็ดๆนะฮะมีให้ท่านเยอะมากๆนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะ และทั้งหมดนี้ครับเป็นรถที่ผมอัปเดตให้นะฮะรวมแล้วนะฮะมีมากกว่า สิบ คันที่จอดอยู่ตรงนี้ ด้านหลังมีอีกนะ ด้านหลังมีอีกนะครับ มากกว่า สิบ คัน แล้วก็อัปเดตให้ทุกคัน ใครสนใจรุ่นไหนครับ บอกเลยว่าตรวจเช็ครถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะฮะนี่ของไทยพัฒน์นะฮะเป็นศูนย์ชั้นนำเลยนะ เป็นบริการช่วงลงช่วงล่างครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ด้วยไทยพัฒน์นะพี่ เช็คแบตเตอรี่เช็คเบรกเช็คทุกอย่างให้นะครับ ด้วยศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ พร้อมกับรับโปรเด็ดนะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สนใจรีบเข้ามาดูครับที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะมีจำนวนจำกัดนะฮะสำหรับโปรนี้นะครับ ก็คือมีเวลานะนะครับถ้าหมดแล้วอาจจะไม่ได้นะพี่นะ สนใจรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกวัน เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ